เราเกิดมามีวังคาเป็นแบบไหนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราบราคือแล้ว่าเราเป็นอะไร gender identity เป็นการแบบบอกตัวตนของเราว่าตัวเราเป็นอะไรผมว่าเท่าเทียมกำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็กำลังจะบังคับใช้จริงอะเขาไม่ได้ต้องการความพิเศษของคนอื่นเขาไม่ต้องการความอย่ยิ่งใหญ่หรืออะไม่ได้ต้องการต้องการแค่ให้มันกลับมาเป็นเท่ากาัน intersex ก็คืออยู่ตรงกลางหมายความว่าอาจจะมีทั้งลักษณะของชายของหญิงไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงหรือเป็น intersex นะครับทั้งหมดเนี่ยจะต้องมาไอเดนตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไรฉันเป็นอะไรการเป็น gender expression คือการแสดงออกฉันรู้ว่าฉันเป็นแบบ ผู้ชายบางคนชอบใส่ตุ้มหูเออผู้ชายบางคนใส่กระโปรงก็ได้ใส่กางเกงก็ได้เงี้ยเขาเรียกว่าแอนดรอยนัสแต่ว่าเราอย่าไปเรียกบางทีอย่างเช่นเออคุณแม่ฉันไม่อยากเป็นแม่ฉันฉันอยากคือแบบอาจจะออกสาวแต่ว่าแต่งตัวเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยครับคือเขาอยากเป็นแม่หรืออยากเป็นอะไรเนี่ยอันเนี้ยจะต้องต้องสนิทกันต้องคุยกัน ของเราเทียมกำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็กำลังจะบังคับใช้จริงอะครับจา<อ>์ในเรื่องกลุ่มต่างๆเหล่านี้มันกลาย,าลายเป็นว่ากา็ต้อง,ต,องต้องมาทำความเข้าใจแล้วก็ต้องมี word นิว t ร a ลเวิร์ดจารย์มีความเป็นธรรมชาติในคําพูดในความเข้าใจม่<อ>งั้นกลายเป็นว่าทั้งการให้บริการแล้วก็การในสังคมเองเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่ตีตราโดยที่เราไม่รู้ตัวบางทีเวิร์ดิ้งบางอย่างของเราเนี่ยอาจจะเพิ่พูดไปโดยที่แบบอุ๊ยแต่คํานี้จริงๆมันอาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่ใช่ก็ไม่ไม่แสดงถึงความเข้าใจในสิ่งที่เขากาลังดําเนิินนนนนกกกกาาาาารรัออออยยยยู่่เเเง้้้ลลปปป็็็ววหหคืใใแแแบบบบสจๆ เข้าใจมากขึ้น,นะนเ,เนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้ครับก็คือคนท,ทั่วไปเหมือนเราคนหนึ่งเนี่ยเา<ะ>ขาไม่ได้ต้องการความพิเศษของคนอื่นเขาไมไ่ต้องการความเนี่ยยิ่งใหญ่หร,รือมาใช่ต้องการแค่ให้มันกลับมาเป็นเท่ากาันจริงๆเนี่ยพอเราพูดเรื่องความหลากหลายทางเพศเนาะเราก็จะพูด<ะ>ทางสังคมศาสตร์ครับเขาจะไม่ได้มีเรื่องของ sexual activity แกนแรกเลยที่สาคัญเนาะก็คือเรื่องของ Biological s e x กอาจารย์เมื่อกี้เราได้คุยกันก็คือโอเคเกิดมามีน้องชายไม่ใช่แบบคนถัดไปนะหมายความว่าน้องชายที่อยู่ระหว่างขาอย่างเงี้ยมีน้องสาวอยู่ระหว่างขา คือเพศกําเนิดเพรทางชีววิทยาอพอเราเกิดมาปุ๊บมี biological sex แล้วนะครับรม,มีเพศกําเนิดแล้วบางคนเนี่ยก็จะมีเรื่องของเรื่องของการรับรู้ว่าตัวเราเนี่ยเราเกิดมามีวังคขาเป็นแบบไหนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรา,เร,ารับรูเปแล้วว่าเราเป็นอะไร gender identity เป็นการแบบบอกตัวตนของเราว่าตัวเราเป็นอะไร biological sex เนี่ยนอกจากมีเมลฟ f e m a l แล้วเนี่ยจะมีตรงกลางด้วยอาจารย์สมัยก่อนเขาใช้คําพูดแบบนกาทีฟหน่อยเพศกากวมเอ่อถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันเราเราควรทับศัพท์ไปเลยอ่ะใช้คำว่า intersex intersex ก็คืออยู่ตรงกลางหมายความว่าอาจจะมีทั้งลักษณะของชายของหญิงไม่ว่าจะเป็นชายหิง อินเตเซ็กนะครับทั้งหมดเนี่ยจะต้องมาไอดนตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไรฉันเป็นอะไรพี่ๆบางท่านอาจจะมี2เพศในคนเดียวกันวันดีคืนดีอยากแต่งตัวเป็นผู้ชายก็ได้วันดีคืนดีอยากจะใส่บิกินี่ก็ได้ก็ได้เช่นเดียวกันต่อไปก็คือการเป็น gender expression คือการแสดงออกฉันรู้ว่าฉันเป็นแบบนี้แต่ฉันอยากแสดงออกแบบนี้ masculine m a s c u l i n e คืออะไรครับมาสโ l ลแสดงออกว่าฉันเป็นผู้ชาย feminine ก็คือแสดงออกว่าฉันเป็นผู้หญิงอ่อนนุ่มสวยหวานอะไรอย่างนี้ครับทีนี้ก็จะมีตรงกลางอีกผู้ชายบางคนชอบผมยาวผู้ชายบางคนชอบใส่ตุ้มหูผู้ชาาายบงงคใสส่่กกกกกรระป็็ไไดด้้เเเีว Android นะครับก็เป็นเรื่องของการเอ็กเพรสออกมาเออฉันใส่สีชมพูก็ได้มันคือมันไม่ได้มีเพศอยู่ในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเจนเดอร์เอ็กเพรสชันเป็นการแสดงออกต่อไปเนี่ยมันจะมีเรื่องของออเรนเทชันแหละเป็นเซ็กชวลออเรนเทชันก็คือเรื่องของการแอ mm hmm. ดแทรกทูเพศใดฉันดึงดูดเพศไหนฉันดึงดูดใครถ้าเป็นนอร์มัทีฟแมนเลยนะครับเป็นชายเพศจำเนรนะครับชายส่วนใหญ่เนี่ยแอดแทรกทูบูมเอนเป็นหลักแต่ว่าถ้าเป็นหญิงส่วนใหญ่ก็แอดแทรกทูคูเมนเป็นหลักทีนี้ก็จะมีตรงกลางไบเซ็กชวลแอดแทรกได้หมดแล้วก็ ชายก็ได้คุยกับหญิงก็ได้แล้วเรื่องกิงจกรรมทางเพศไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดึงดูดเขาสุดท้ายเรียกว่า sexual behavior ก็คือมีกิจกรรมทางเพศกับใคร men who have sex with men ก็คือเป็นผู้ชายที่สามารถมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายได้อาจจะแบบด้วยบริการหรือด,ด้วยหน้าที่การงานอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงเนี่ยก็สามารถมี behavior กับเพศไหนก็ได้แล้วหรือมีทั้งสองเพศก็ได้เรากำลังเข้าสู่ความเท่าเทียมเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะคะแล้วจูเล็เตอร์เองเนี่ยเราก็สนับสนุนเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะอยากที่จะมา sharing แล้วก็อยากให้การพูดเรื่องความหลากหลายทาง นะคะที่เราสามารถที่จะพูดคุยอย่างเปิดเผยได้คะ่ะจริงๆลูกสาวพี่ก็ชอบผู้ชายและลูกสาวพี่ชอบชายแท้ด้วยเออเราก็จะหายากนิดนึงถูกไหม,มครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชายแท้บางคนเนี่ยเรารู้ตัวเองเราบอกไอดีนิตี้ตัวของตัวเราเองว่าเราเป็นผู้ชายอาจจะไม่ร้อยอะ่ะอาจจะมีบางช่วงออดูซีรีส์แล้วร้องไห้ง่ายคือแอนโดรเจนัสเนี่ยบางทีเราอาจจะอยากอย่างมีความอ่อนหวานเงี้ยเราก็ยังเป็นผู้ชายอยู่ยังมีอยากมีกิจกรรมทางเพศกับผู้หญิงอยู่การที่เราจะไอดีนตัวเราเป็นอะไรเนี่ยอยู่ที่ตัวเราคุยกับตัวเราวิชาการเนี่ยทอมเราก็จะไม่ใช้ทอมทอมบอออยทมคืะไรจๆก็น ใช่ก็คือเลสเบี้ยนที่ดูมัสคูลีนแค่นี้เองเพราะเขาอยากเอ็กเพรสออกมาว่าเขามัสคูลีนไงแค่นั้นเองเขาก็เป็นมัสคูลีนเลสเบี้ยนเรียกยังไงวาทอมเรียกได้เลยครับเรียกกระเทยเรียกน้องตุนได้หมดเออจริงๆเขาบางทีก็ชอบชอบให้เรียกตุ่นแต่ว่าเราอย่าไปเรียกบางทีอย่างเช่นเออคุณแม่บางทีฉันไม่อยากเป็นแม่ฉันฉันอยากคือแบบอาจจะออกสาวแต่ว่าแต่งตัวเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยครับคือเขาอยากเป็นแม่หรืออยากเป็นอะไรเนี่ยอันเนี้ยจะต้องต้องสนิทกันต้องคุยกันต้องรู้แล้วก็บางทีถ้าเพื่อทางด้านสุขภาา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 พเเเ่ยยรรสมมมถถ้้ไดลวอกใหห เรียกว่าอะไรอยากให้หมอคิดว่าเราอ่ะเป็นแบบไหนยังไงถามได้ครับ เพื่อเพื่อเพื่อการดูแลรักษาเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะทําให้ดูแลได้ตรงจุดมากขึ้นเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยนะครับที่ชายเพศกําเนิดเนาะมีอวัยวะเพศเป็นชายมีความภายในเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเป็นผู้ชายเนี่ยจะสามารถคบหาหรือว่าสามารถเซ็กชวลน b e h a v i o กับกับผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับเป็นเรื่องที่เรายอมรับได้นะครับเป็นเรื่องปกติมากเลยแล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้จริงๆแล้วก็แค่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของความสัมพันธ์หรือรูปแบบหนึ่งของการ a อ t r a c t แล้วก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการมี sexual คทิ i v i t y บางทีเราอาจจะเคอะเขินเางรรรอ่มืธช ในสมัยก่อนก็มีแบบนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นในวงการใดก็แล้วแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นธรรมชาติของของมนุษย์เนาะแล้วก็เราสามารถเรียนรู้ได้ชอบไม่ชอบก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกไปปฏิบัติต่ออย่างไรแค่นั้นเองค่ะสำหรับอีีนี้นะคะเราก็ได้พูดถึงเรื่องความหลากหลายทางเพศนะคะหมอเองและจูเล็เตอระะ์ทีมงานทุกคนเราสนับสนุนเรื่องความหลากหลายทางเพศนะคะสามารถที่จะพูดคุยนะคะเรื่องเพศนะคะเรื่องปัญหาสุขภาพเพศได้อย่างเปิดเผยนะคะอยากที่จะให้ทุกคนเปิดใจกับปัญหาสุขภาพทางเพศด้วยสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาเพื่อที่จะรับคํําาาแนนะอย่ง ถูกต้องเหมาะสมนะคะในการดูแลตัวเองค่ะก็เนื่องจากเรื่องสุขภาพเพศเป็นเรื่องที่สําคัญนะครับแล้วก็ไม่ว่าเราจะอยู่ตําแหน่งแห่งที่ตรงไหนนะครับไม่ว่าจะมีเจนเดอร์มีเอ็กซ์เพรสชันออเรนเทชันยังไงนะครับเรื่องของการมีปัญหาสุขภาพเพศเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นที่จุฬาลอกเตอร์นะครับเราก็มีทั้งอาจารย์แม็กอาจารย์เฟิร์นนะครับเพื่อที่ให้คําแนะนำนะครับแล้วก็เป็นการรักษาที่ได้มาตรฐานนะครับผมเองมีความมั่นใจมากเลยครับว่าที่จุฬาลอกเตอร์นะครับจะเป็นอีกหนึ่งพื้นทททีีีีี่่่่่่ปปลลลออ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 ดดภภัััััััััยยยยนนนนนนนะะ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 คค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 รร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 บบบบบบไไมมมมมมมวววาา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 ุุุณณจจจญหหเเเเืงงงงงงสขขพพพพพศกกกแแแู้้้ตต็็็์ ะะขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยที่มาแชร์เรื่องราวสนุกสนานนะคะแล้วก็แบ่งปันนะคะข้อการรักษาใหม่ใหม่ด้วยนะคะที่เกิดขึ้นในตอนนี้ค่ะฝติดตามเมดท้องนะคะในช่องทาง Official นะคะจุฬาลอกอร์ออฟฟิเชียลยูทูบนะคะรวมทั้ง Offi c i a l p l a พล o ฟอร์ตามด้านล่างนี้นะคะหากใครรู้สึกว่ารายการเมทท็อกเป็นประโยชน์นะคะสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะรวมทั้งอินบ็อกซ์ถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับปัญหาสุขภาพทุกอย่างตั้งแต่เส้นผมจด,ดปลายเท้า ทีมแพทย์จอเตอร์ทุกคนนะยินดีที่จะให้คำปรึกษาอย่างตรงจุดค่ะเพราะเราเชื่อในความอาจจรรย์ของวิทยาศาสตร์เพื่อสุภาพที่ดี m a c ิรั c เค i c e for Better Life ค่ะ